แตงโมส้มสมูทตี้ทำง่ายและก็อร่อยมากๆเลยนะคะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากส้มนะคะ คั้นน้ำส้มก่อนค่ะ สองลูกนะคะ
จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็แตงโมแกะเม็ดเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็มาคั้นน้ำส้มกันก่อนเลยค่ะ
ถ้าใครไม่มีส้มก็จะใช้เป็นไซรัปน้ำส้มได้นะคะ
สามารถใช้ทดแทนกันได้ค่ะ ถ้าเป็นไซรัปจะใช้ประมาณ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ
ได้น้ำส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาปั่นกันค่ะ จะปั่นแตงโมก่อนนะคะ ใส่แตงโมไปครึ่งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แล้วก็ใส่น้ำแข็งไป สามส่วนสี่ ของแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ น้ำเชื่อม ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ถ้าใครชอบหวานมากน้อยก็เพิ่มกันได้นะคะ แล้วเราก็ปั่นเลยจ้า จากนั้นมาปั่นน้ำส้มกันนะคะ ใช้น้ำส้ม หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็เกลือติดปลายช้อนนะคะ ลงไปอีกนิดหน่อย น้ำเชื่อมอีก ห้าสิบมิลลิลิตร ปรับความหวานกันได้นะคะ น้ำแข็ง สามส่วนสี่ ของแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เหมือนกันเลยค่ะ แล้วเราก็ปั่นให้เข้ากันเลยนะคะ เราจะเทน้ำแตงโมลงใส่แก้วก่อนนะคะ